มังกรฟ้าเราที่หนึ่งเข้า7ใบนะฮะเอาอีกแล้ว คนเดียว7ใบด้วยนะฮะโอ้โห อั่งเปา42 ล้านนะฮะคนเดียวนะฮะผมจะโทรเดี๋ยวนี้นะฮะโอ้โหไม่ธรรมดา
ผมไป เปิดเจอเพราะว่าผมชอบไอ้แบบเลขที่มัน7ใบอะไรอย่างเงี้ยครับ6ใบ7ใบอย่างเงี้ยผมซื้อแบบนี้ทุกงวดอยู่แล้วครับซื้อไว้เผื่อมันถูกอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นผม <laughs> ยังไม่ตื่น ผมแบบไอ้รับสายผมก็ครับแล้วพี่เขาก็บอกว่าไอ้ถูกรางวัลที่1 7ใบผมก็ครับ <laughs> อย่างนี้เลยครับ
สวัสดีครับผมทำใจดีนะฮะผมจะบอกว่าคุณถูกรางวัลที่1 7ใบครับ
ครับ
คุณได้เงิน42 ล้านบาทนะครับ
ตอนนี้สั่นครับ
สั่นอยู่
ผมตั้งสติผมก็ตั้งสติอะไรครับคุยกับเขาสิผมก็โทรไปบอกแม่แม่ผมก็บอกว่าโกหกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับบอกพ่อพ่อก็ว่าผมโกหกแม่ก็โทรไปบอกพี่สาวพี่สาวก็ว่าโกหกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาไม่เชื่อกันนะครับ
นะครับนี่นะครับ7ใบนะฮะผมขออนุญาตนะครับผมมอบนะฮะอั่งเปานะครับผมใบจริงๆนะให้กับผู้โชคดีของเรานะครับผมขออนุญาตมอบนะครับผม
ผมก็ฝากบอกว่ามั่นใจได้ครับผมถูกมาแล้วครับ42ล้านครับ
มังกรฟ้าสังคมใหม่ให้ชีวิตไม่สิ้นหวัง
มังกรฟ้าสังคมใหม่ให้ชีวิตไม่สิ้นหวัง